เย้
บาร์บีคิว ไซส์ใหญ่เหมือนเดิมพี่น้องจ๋า ใส่ใหญ่คือเก่าได้จักไม้อะเล็ก
สิบแปด
ได้สิบแปดไม้พี่น้องดู บึ้มบึ้มเลยจ้ะทุกคนเดี๋ยวเอาไปย่างแล้วจ้ะ
ครับ
นั่นละเดี๋ยวเอาไปย่างจ้ะ
ดูสิ
ดู ขนาดกินอยู่เด้อ
ครับบาร์บีคิว
เออเออเออไปเอาไปย่างไป สุดท้าย สุดท้ายแล้ว ว้าว สุดยอดเลย ดีใจเลย ทำสำเร็จแล้ว ห่างหายมาตั้งสองปีทุกคน สุดยอดเลย มันฟูให้ข่อยพี่น้อง ดีใจหลายดู ฟู แล้วสวยขาวดีด้วย สวย สวยมาก เดี๋ยวเราตัดออก ตัดออกเลย สมกับที่เราทำเกือบห้าชั่วโมงเมื่อวานทุกคน คือมัน ตามที่บอกในคลิปเมื่อวานนะว่า เออ มันไม่มีแดดทุกคนแล้วเราดัดแปลง ดัดแปลงเฉพาะแบบคนที่อยู่เมืองนอกอะ อืม สวยขาวดู ใช้ได้เลยทุกคน อืม ทุกคน โอ้โห อยากจะบอกว่ามันแตกปุ๊บปะปุ๊บปะเลยจ้าทุกคน ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องจ้าได้อยู่ ขาวสะอาดดี เดี๋ยวปล่อยให้เพิ่นเย็นนิดนึงเด้อเดี๋ยวเราใส่ถุงเนาะจ้าทุกคนจ้านั่นล่ะ โอ้ได้แล้วเข้าไป
Yes. Oi.
เอ้ย ดี สวยงาม ใส่ลงไปอีกก็ พอชิกติ
Ja.
วอร์ม
Ja. Du gör man samma istället. Vattenbränna.
En till. ทุกคนฝีมือการทอดของคุณฝรั่งนะ สวยงาม
กุ้งหลงผ้า
เหลืองอร่าม กุ้งห่มผ้า สวีเดนหนาวไง หน้าหนาว กุ้งมันหนาว มันก็เลยห่มผ้านิดหนึ่งจ้ะทุกคน เดี๋ยวเราจะจัดใส่ถาดหรือใส่อะไรดี ใส่ถาดใส่ถาด
โอ้น่ากิน
อืม น่ากินใช้ได้เลย ถ้าเราทำปอเปี๊ยะเราก็จะได้ผักได้อะไรด้วยเนาะ ปอเปี๊ยะกุ้งอะไรอย่างนี้เนาะทุกคนแต่เราก็ดัดแปลงเนาะนิดนึงเนาะ
ครับ
มื้อนี้แพงหน่อยเนาะทุกคน กุ้งถุงหนึ่งกิโลหนึ่งก็ประมาณ อ่า
หนึ่งร้อย
เงินสวีเดนนะทุกคน หนึ่งร้อยแปดแปดสิบ
ครับ
อืม นี่ทุกคนโอเค อันยองเปิดไฟแล้ว ใครจะเอาแบบนี้ก็ได้นะ หรือไม่ก็ ไม่ต้องทาแบบนี้ก็ได้นะกะทิเนาะ
อืม
จะใส่แบบนี้ก็ได้ แล้วแต่ความสะดวก ไอ้น้องเปิดไฟอันนี้เลยเหรอ
ไหม ตรงนี้อู้หอม
หอมกะทินะ
อือฮึ อันนี้หมูสเต๊ะ
หมูสเต๊ะไม่ใช่หมูสเต๊ะ
ไม่ใช่หมูสเต็ก
เออ
หมูสเต๊ะ เราถ้าไม่รู้ชื่ออะไรพูดหมูเหลือง
หมูสีเหลือง
ครับ
<laughs> เดี๋ยวไปฝั่งนู้น
โอ้
ย่างหอมๆเลยทุกคนเสียดายที่เราไม่มีแบบ เอ่อเป็น เอ่อเป็นเตาย่างที่มีตะแกรง
อือฮึ
อันนั้นจะสวยงามมากเนาะทุกคน
ครับ
แต่ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เออแบบนี้ก็โอเค เราหั่นแบบ ไม่หนาไม่บางมากเนาะแล้วมันจะสุกง่าย
อือฮึ
ก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งจ้าจะดู
ครับ
ชึบ
โอ้โห
ชึบ จึ๊บ
สวยงาม
สวยนะ
อือฮึ ออกสีนิดนึง อือฮึ
อันนี้
โอ้ อือฮึ ว้าว มันสีเหลืองอินดี้
สีเหลืองขมิ้นไงใส่ขมิ้น
ครับ เออจริงๆขมิ้นมัน มันสีส้ม
ขมิ้นสีส้มอ่ะไม่ขมิ้นสีเหลืองครับหยอง
นะครับ
อ่า โอเคทุกคนบางอันก็ได้แล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวเราเอาขึ้นจ้า
อือหือ
วางนี้ก่อน
ครับ น่ากินอีหลีเด้อทุกคน
อืมน่ากินอยู่
ถ้าอยากชิมมาเลย
ถ้าใครอยากชิมก็มาเอาจ้า
อือหือมีห้าสิบสาม
คิดว่าพอเขากินหรือเปล่า ฮะอันยอง อันยองกินเยอะหรือเปล่า
ต้องกินเยอะ
อืม ไม่ได้แหละ ไม้เล็กบ้างไม้ใหญ่บ้าง
อือหือ เอาเอา
มาดูอันนี้สิที่แม่ใส่ก่อนน่ะ
เดี๋ยวมาดูยังไม่ได้
ที่แม่ใส่ก่อนน่ะมันจะไอ้นี่
Det sista.
แล้วสอง
Eller så mm.
ใส่ได้
Last one.
ทำไปครับอันไหน ใจเย็นๆอย่าใช้ไฟแรงมากไม่งั้นมันจะไหม้อะครับมันไม่เหมือนเตาที่เราไอ้นี่ได้หรอก
Whoa. Whoa.
ช่วยกันย่างจะได้กิน เสร็จแล้วหมูสะเต๊ะย่างเรียบร้อยจ้าห้าสิบสามไม้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจัดใส่ถาดเหมือนเดิม
อือหือ
กินที่เป็นถาดจ้ะ
อู้ <laughs> ไม่ต้องลด
ไอหยองแอบชิมแล้วนะ แอบชิมแบบ ไม่ได้กินทั้งไม้นะทุกคนคือแอบชิม หยิกเนื้อ <laughs> หยิกมันออกมา
อีลีเดอร์
ชิม
อือหือ มาอร่อยดีมันนุ่มดี
อืมมันนุ่มใช่ไหม
มันสุดยอดดี
มันสุดยอดเลยเหรอ เวลาแม่ถามว่า ทุกคนกินอะไรไม่มีใครตอบแม่สักคน
ต้องช่วยนิดเดียว
อันนี้คืออะไรตรงนี้ไม่จัด <laughs> จะใส่ถ้วยน้ำจิ้มจ้ะเรื่องของเรื่องไง
ครับ อือหือ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปใส่ วางถ้วยน้ำจิ้มไว้ตรงนี้เนาะ จ้าทุกคน หมูสะเต๊ะมาเป็นถาดเลยจ้าแล้วก็ขนมปัง ขนมปังปิ้งนะทุกคนนี่ <laughs> หนึ่งถาดเหมือนกันนี่ก็คือ เดี๋ยวเรายกเสิร์ฟเลยจ้าทุกคนจ้าเป็นไงน่ากินอยู่นะถึงจะเป็นผงสำเร็จรูปก็ <laughs> รสชาติเขาโอเคเลยนะทุกคน นี่ เราทำครั้งนี้ครั้งที่สามมั้ง ตั้งแต่ทำคลิปมาก็คือครั้งนี้ทั้งครั้งที่สามที่ทำสเต๊ะสเต๊ะหมูเนาะ แหละทุกคน ไปกินกัน ทักทายทุกคน <laughs> อาหารเย็นมาเลยจ้า
อืม
ถามแมทธิวว่าจะทอดหรือจะอบหม้ออบลมร้อน คือหม้อนี้เนาะ
อือหือ
ใส่ลงไปแล้วก็อบได้เลย
ครับ
แมทธิวบอกว่าไงลูก
เอ่อ ทอด
ทอด ทอดดีกว่า
อือหือ
ทอดทอดแล้วมันยังไงนะ
กรอบ
มันกรอบมันอร่อย
มันกรอบดี อือหือ
แล้วก็ให้นึ่งข้าวเหนียวให้ด้วย
นึ่งข้าวเหนียว
เออ ใกล้จะสุกแล้วข้าวเหนียว โอเค เดี๋ยวเราจะทอดเนาะทุกคน
ครับ
ตามใจคนกิน
ว้าว เริ่มเลย
สูตรไม่รู้ใส่อะไรมั่ง เพราะว่าหมักไว้ตั้งแต่เมื่อวานจ้ะทุกคน ลืมนะเนี่ยว่าใส่อะไรจริงๆนะเนี่ยทุกคน
มาว่าอันนี้ recept hver gang.
ใช่ใช่อเล็กบอกว่า แม่ปรุงรส แม่ปรุงรสแบบไม่เหมือนไม่เหมือนเดิมเลยสักครั้งเดียว
อืม พอครับแม่พอ
เออ
อันนี้ครับ
อืมอีกชิ้นหนึ่ง โอเค เดี๋ยวทอดไปให้กรอบจ้าโอ้โห น่ากินบ้าทุกคน
ครับ
สุกยัง
ครับ
สุกแล้วเหรอ
ครับ
โห น่ากินบ่ทุกคน น่องไก่ทอดกรอบๆเลยจ้า เดี๋ยวต้องให้ต้องให้พ่อไปซื้อนะ โอเคจ้า น่องไก่ทอดกรอบๆเนาะจ้าสีสวยๆจ้าสีสวยๆเนาะ เดี๋ยวเราไปกินกับข้าวเหนียวจ้าทุกคนตอนนี้เดี๋ยว <laughs> จัด <laughs> บอกป๊าป๊าว่าไม่ต้องกินข้าวนะกินแต่ไก่พอป๊าป๊า
Sure.
เพราะว่าแกชอบไงทุกคน
I can take little bit, kan jag få show on.
ก็เลย แกล้งแกหน่อย แกล้งว่าให้แกกินแต่ไก่ ไก่สองกิโลอะพอ
Som kilo?
เออ
Oj.
อยากให้กินอิ่มๆไง ทำงานมาเหนื่อยๆเนาะทุกคน คนก็อยากแบบกินข้าวฝีมือเมียฝีมือแม่ ฝีมือแม่ ใครๆก็คิดถึงอาหารฝีมือแม่ โอ้โห ทุกคนจ๋า สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะ เป็นจังใดล่ะ ยกเสิร์ฟเลยเด้อ
จัดใส่จานทุกคน
เฮ็ดหน้าตาคือของแม่เลยได้นี่แม่ เก่งมาก
ฝีมือบักเขียบเชฟบักเขียบ
อีหลีบ่ อีหลีบ่
ผู้ช่วยบักอึ
โอ้โหเป็นตาแซ่บ
ขอบคุณครับบักอึ
อืมกะเพรากะเพรารวมหมูสับ
ลูกชิ้นหมูกับกุ้ง
ใช่แล้วเป็นตาแซ่บ
ไป ไปกินเลยทุกคน
โอเคเราผัดประมาณนี้ให้กุ้งพอสุกเนาะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ตอนที่เราผัดเส้น
อือฮึ
เอาขึ้นก่อน
ปรุงผัดนิดนึง
ดูว่าเราจะผัดสี่จานหรือสองจานก่อนเอาไงดีทุกคน
ครับ
โอเค
อือฮึ
พอไหม
ใส่อีกนิดหนึ่งครับป้า อย่างนี้
แมทธิวเอาน้ำมาให้หน่อย
โอ้ อือฮึ สุดยอดทุกคน
ใส่ไข่ลงไปจ้า
หนึ่งฟอง
รู้สึกว่าตัวเองผัดน้อยไปนะเนี่ย ไม่เป็นไร
สาม
ใส่ไข่ไปสี่ฟองทุกคน
สี่ฟองทุกคน แล้วก็คน คนแล้ว
สามหรือสี่ สี่เนาะ
Ja.
โอเคเดี๋ยวให้ไข่ไอ้สุกนิดนึงจ้ะ
ครับ
ใส่ถั่วงอก ใส่ต้นหอมแทนกุ้ยช่ายนะทุกคน ใส่กุ้ง โอ๊ย แลนหนีกุ้งแลนหนีพี่น้องมาจับกระทะให้แม่สิแม่เอ้ย ไปใส่ละ
วางลงถือกล้อง
ทุกคน
มันน่ากิน
ยกขึ้น โอ้ยนี่ไง
นี่
โอเคอันนี้เป็นมะนาวกับต้นหอมนะจ๊ะ คือหนุ่มๆเนี่ยไม่กินหรอกจ้ะทุกคนจ๋าแต่ก็ เดี๋ยวจะวางให้สวยงามแค่นั้นเนาะ ของอันหยอง เอาหนึ่งต้นก็พอ ของแม่ อาเขียบอันไหนลูก
Ja, jag tror det där var min.
เอออันนี้ให้พ่ออันนะ โอเคเหลือมะนาว นี่ มะนาว ก็มะนาว ถั่ว ของเขียบใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เอาอีกวะ
ครับ
พ่อเอาถั่วอีกเยอะปะ
Mm. Ja, det räcker. Tack, tack.
เอาของอันนี้ของพ่ออันนี้ของแม่ อันนี้ของอี แม่
Då kan du ha på mer på den mamma.
อันนี้ของอีพ่อ สรุป เพิ่มพริกป่นให้อี แม่
Jag vill en knorr mamma. Min också.
ในนี้มันเผ็ดแล้วนะพ่อใส่พริกแล้วในนี้น่ะ
Ja, okej, vänta.
อืมใส่พริกนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่ต้องเอา